โอ๊ยปวดท้อง โอ๊ยปวดท้องจังเลย สงสัยเป็นเพราะยังไม่ได้กินอะไรทั้งวัน
เป็นอะไรมากไหมคุณ
ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ คงจะเป็นเพราะฉันไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่เมื่อวานแน่เลย
งั้น คุณเอาไปกินก็ได้ค่ะ ฉันยกให้
ขอบคุณนะคะ เรื่องแบบนี้มันต้องมีชั้นเชิงกันหน่อย นี่คุณ ฉันให้ ถือว่าเป็นคำขอบคุณสำหรับขนมปังกล่องนี้
เธอก็ชอบสะสมคูปองส่วนลดเหมือนกันเหรอ
เอ้า ใครจะไม่ชอบของลดราคาบ้างล่ะ เธอเองก็ชอบนี่ ไม่งั้นคงไม่มาแย่งขนมปังป้ายเหลืองกับฉันหรอก ใช่ไหม
ใช่ ฉันน่ะชอบมาก ได้กินของดีๆเหมือนกัน แต่ราคาลดลงมาตั้งเยอะ
ใช่ใช่ ถึงจะต้องรอเวลาหน่อย แต่ยังไงแบบนี้ก็คุ้มกว่า
เออ นี่ เมื่อวานฉันไปกินร้านที่จัดโปรลด 50% คุ้มมาก
จริงเหรอ ฉันอยากกินบ้างจัง
งั้นวันนี้เธอไปกับฉันไหม ฉันมีส่วนลดร้านชาบูอยู่ร้านหนึ่งพอดี
ฉันไป
งั้นไปตอนนี้เลยไหม
ได้วันนี้ฉันว่างพอดีเลย พ่อค้าขนมปัง
อร่อยเนาะ อืม อร่อยมากเลยอ่ะ เออ เธอกินได้เยอะๆเลยนะ เพราะฉันมีส่วนลดตั้ง 70%แน่
งั้นฉันไม่เกรงใจแล้วนะ ฮัลโหลว่าไง งานวันเกิดเหรอ ซื้อแค่เค้กเล็กๆก็พอ ไม่ต้องจัดใหญ่นะ
วันนี้วันเกิดเธอเหรอ
ไม่ใช่วันนี้หรอก อีก3 วันน่ะ
อ๋อ แต่จัดวันเกิดทั้งทีก็จัดให้เต็มที่เลยสิ มีแค่ปีละครั้งเองนะ อ่ะ ฉันมีคูปอง เอาไปแลกเค้กฟรีได้2ก้อน ฉันให้เป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้านะ
ขอบใจนะ เธอนี่ใจดีจริงๆเลย
นี่ฉันมีอะไรจะอวดด้วย แทนแทน คูปองที่ฉันได้มาของอาทิตย์นี้
หู เยอะมากเลยอะทำไงบอกหน่อย
มีเคล็ดลับจ้า
เธอ ใช่บีมลูกลุงเสิร์ชปะ
โยก
เธอจริงๆด้วย ยังใช้คูปองส่วนลดกินฟรีประทังชีวิตอยู่อีกเหรอ
ใครเหรอโยก
หอ ญาติห่างๆของโยกน่ะชอบหาส่วนลดหาของฟรีกินอยู่ตลอดไม่อายหรือไงก็ไม่รู้อายุก็ป่านนี้แล้ว
ก็นึกว่าอะไร ที่แท้ก็พวกคนจน
สงสัยลุงเสิร์ชจะถังแตกไปซะแล้ว
พ่อฉันไม่ได้ถังแตก ฉันแค่กินของลดราคา แล้วก็แลกของฟรีมา มันแปลกตรงไหน คนที่แปลกคือคนที่มาดูถูกคนอื่นมากกว่า
อ๋อเหรอชีวิตเธอมันก็ได้แค่นี้นั่นแหละ นี่เธอรู้อะไรไหม อีก3 วันฉันจะได้ไปร่วมงานวันเกิดเจ้าของโรงแรมหรู ที่ร่วมหุ้นกับบริษัทฉัน ถ้าเธออยากกินของฟรีก็อ้างชื่อฉันไปได้นะจะได้กินของฟรีสมใจ ไปกันเถอะเดียว ร้านนี้ไม่น่ากินแล้วปล่อยให้คนมีเงินน้อยๆเขากินกันเถอะ
ก็ดีเหมือนกัน เราไปกันเถอะ
นี่ พวกเขาโกรธแค้นอะไรเธอนักหนาเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
แล้วเธอจะปล่อยไว้แบบนี้อะนะ ไม่ทำอะไรสักหน่อยเลยเหรอ
แล้วฉันจะทำอะไรได้ล่ะ พวกนั้นก็พูดความจริงทั้งนั้น
เธอก็ไปงานวันเกิดนั้น แบบที่เขาพูดไง
ไปทำไมอ่ะ
ก็ไปกินไง กินให้งานล่ม ให้สองคนนั้นขายหน้าไปเลย เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอด้วย ช่วยกินของให้หมดงานเลย
เธอพูดแล้วนะ
อืม
ห้ามคืนคำล่ะ
ไม่คืนคำหรอก
ดิว
<laughs> กินกินกิน
นี่เธอมาที่นี่จริงๆเหรอเนี่ย แล้วนั่นกล้าเอาปิ่นโตมาห่ออาหารกลับบ้านด้วยเหรอ
หน้าตาก็ดูดี แต่ทำตัวจนจน
ก็เธอเป็นคนชวนฉันมาเอง ฉันจะทำอะไรก็ได้ มันก็เรื่องของฉัน
นี่ อย่าให้ใครรู้นะว่าเธอเป็นญาติฉัน มันน่าอาย โดยเฉพาะเจ้าของโรงแรม ถ้าเขารู้เข้า เขาคงไม่ร่วมหุ้นกับฉันแน่
คุณคงไม่มีโอกาสได้ร่วมหุ้นกับโรงแรมนี้แล้วล่ะค่ะ ว้า
นี่เธอเพื่อนไอบีวันนั้นนี่ แล้วมาพูดจาอะไรมั่วซั่วฮะ
คงจะมากินฟรีด้วยกันนั่นแหละหยก
บีม ทำไมเธอยังอยู่ตรงนี้ล่ะ ไม่เข้าไปในงานเลี้ยง
ก็ฉันรอเธออยู่ ในงานมีแต่คนแต่งตัวดีๆ ฉันไม่กล้าเดินเข้าไปคนเดียว
ก็แน่ละสิ เข้าไปก็คงเป็นแกะดำ ทำตัวเหมือนบ้านนอกเข้ากรุง
งั้นเดี๋ยวฉันโทรไปขอท่านประธานเจ้าของโรงแรมให้ จะได้ไม่ต้องรู้สึกผิด
ว่าไงนะคะ มีอะไรจะขอฉันนะ
นี่มันอะไรกัน ทำไมแกถึงเป็นคนรับสายนี้ได้
ใช่ คนที่รับสายเมื่อวานเป็นผู้ชายอยู่เลย
ใช่ เมื่อวานพี่ชายฉันเป็นคนรับเอง แต่ตำแหน่งเจ้าของโรงแรมจริงๆแล้ว คือฉัน
เจ้าของโรงแรม
ว้าทำอะไรอยู่ ทำไมถึงช้าจัง มีคนมารอคุยกับเจ้าของโรงแรมเต็มเลย พี่รับหน้าให้ไม่ไหวแล้วนะ
เดี๋ยวหนูเข้าไป
คุณวาคะ คุณวาเป็นเจ้าของโรงแรมก็ไม่บอกโยก โยกจะได้ทำความรู้จักกันก่อน
จริงด้วยครับคุณวา ถึงว่าราศีคุณวาดูสง่าเป็นพิเศษ เพราะเป็นเจ้าของโรงแรมนี้นี่เอง
หยุดประจบสอพอก็ได้แล้วค่ะ เชิญพวกคุณออกไปจากงานวันเกิดฉันได้แล้ว อ้อแล้วฉันก็จะไม่ทำธุรกิจและร่วมหุ้นกับบริษัทของพวกคุณอีกเด็ดขาด
ไม่จริง ไม่จริง มันไม่ใช่เรื่องจริง
ยก เพราะพวกแกทั้งหมดฝากไว้ก่อนเถอะ ยกไปไม่เป็นไรนะยก
ไปกันเถอะบีม เข้าไปในงานพร้อมกัน
ทำไมเธอที่เป็นเจ้าของโรงแรมหรูแบบนี้ ถึงได้ใช้ชีวิตประหยัดเหมือนฉันล่ะ
ถึงฉันจะรวย แต่ฉันก็ไม่อยากใช้เงินฟุ่มเฟือย เก็บไว้ให้พี่ชายฉันแต่งงานดีกว่าอีก เฮ้ย ตอนนี้พี่ชายฉันก็โสดด้วย คงต้องหาพี่สะใภ้มาให้พี่ชายฉันแล้วมั้ง สนใจไหม
บ้า ยังไม่รู้จักกันเลย พูดอะไรของเธอเนี่ย
ว้า ฉันเก็บเงินขาดอีกแค่100 เดียว ก็จะได้ค่าสินสอดให้พี่ชายฉันแล้ว ประมาณสัก50 ล้านได้มั้ง
50 ล้าน
หายไปไหนเนี่ย เอ้า เขาไม่ได้วางไว้ตรงนี้เหรอ แล้วเขาจะไปวางตรงไหนได้ล่ะ
ลูกหมู หาอะไรอยู่เหรอ
ก็พัสดุที่ฉันส่งมานะสิ มันหายไปไหนก็ไม่รู้
หายเหรอ
ใช่
มันจะหายได้ยังไง เธอหาดีแล้วหรือยัง
ฉันหาแล้ว แต่หายังไงก็หาไม่เจอเลย แล้วในระบบก็แจ้งว่าส่งพัสดุเสร็จแล้วด้วย
งั้นเดี๋ยวฉันช่วยหา
พี่หมูพี่แบ๊กช่วยหนูหน่อยสิ
อะไรโยก แกเป็นอะไร
ก็ของที่หนูสั่งมา มันหายไปไหนไม่รู้อ่ะ
ฮะ
ของแกก็หายเหรอโยก ของพี่ก็หายเหมือนกัน
ของพี่หมูก็หายเหรอ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ทำอะไรกันอยู่อ่ะ เสียงดังเชียว
ก็พัสดุของพี่กับหยกหายนะสิวา วาเห็นบ้างไหมอะ
ไม่นะ หนูไม่เห็นเลย
หรอ เราจะทำยังไงดีแล้วเนี่ย ฉันอุตส่าห์ใช้เงินเก็บซื้อมาเลยนะ
ฉันว่านะ อาจจะมีคนจงใจหยิบไปก็ได้
จงใจ นี่นายจะบอกว่าบริษัทเรา มีขโมยงั้นเหรอ
ไม่ใช่หรอกมั้ง บริษัทเราจะมีคนกล้าทำแบบนั้นเลยเหรอ
แต่ของมันหายเลยนะวา ไม่ใช่แค่ชิ้นเดียวด้วย แบบนี้มันไม่ปกติแล้ว
เออ
คราวหลังพี่หมูกับหยกก็สั่งไปส่งที่บ้านสิบริษัทเรามันไม่มีกล้องวงจรปิดเวลาของหายแบบนี้จะจับมือใครดมมันก็ยาก
อืม พี่เข็ดแล้วล่ะ เฮ้ยแบ๊กหยุดก่อนดูตรงนี้ดิ
นี่มัน
เรื่องจริงเหรอเนี่ย
ดูอะไรกันอยู่เหรอ
หยกมาเร็วมานั่งนี่
อะไรเหรอ ทำไมทำหน้าจริงจังแบบนั้นล่ะพี่หมู
ก็พี่รู้แล้วนะสิว่าใครเป็นคนขโมยพัสดุของเราไป
จริงเหรอ
ใช่ ดูนี่
ว่าเหรอ ว่าเขาเป็นคนเอาพัสดุเราไปเหรอพี่หมู
ใช่
แต่ว่ามันไม่น่าใช่คนแบบนั้นเลยนะ
หลักฐานชัดขนาดนี้ ยังไงก็ต้องเป็นวาแน่ๆ แต่พี่ก็กะไว้แล้วล่ะ เพราะวาเป็นคนเดียวที่ดูไม่ทุกข์ร้อนอะไร ตอนของพวกเธอหาย
ไม่คิดเลยเนาะว่าวาจะเป็นคนแบบนั้น
พี่ก็ไม่คิดเหมือนกัน
คอยดูนะ ฉันจะเอาคืนวามันให้เข็ดเลย
ยก ฉันเอามาให้แล้ว
Thank you จ้า ไหนดูสิ สั่งอะไรมา โอ๊ย โอ๊ย อะไรกันเนี่ย นี่มันกล่องพัสดุอะไรอ่ะ โอ้โห น้ำอะไรเนี่ย ทำไมมันเหม็นอย่างนี้ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
เป็นยังไงน้ำปลาร้าของพี่หอมไหมหยก
พี่หมู พี่แบ๊ก ว่า นี่มันเรื่องอะไรกัน อย่าบอกนะว่าทุกคนตั้งใจแกล้งหยกเหรอ
ใช่ พวกพี่เป็นคนทำเองแหละ
แล้วจะทำหยกทำไมอ่ะ
เพราะพี่รู้แล้วไง ว่าคนที่ขโมยคือเธอไม่ใช่วา วา ทำไมถึงทำแบบนี้เดือดร้อนอะไรก็บอกพี่สิ
อะไร พี่หมูพูดเรื่องอะไรอ่ะ
ก็วาเป็นคนขโมยพัสดุของทุกคนไปใช่ไหมล่ะ พี่เห็นในคลิปหมดแล้ว
คลิปอะไรอ่ะ
คลิปนี้ไง
เฮ้ย ไม่ใช่นะพี่หมูพี่แบ๊กตอนนั้นน่ะหยกเขาใช้ให้วาไปเอาของให้เขา ตอนนั้นวามัวแต่เล่นโทรศัพท์ก็เลยไม่ได้ดูชื่อหน้ากล่อง วาพูดจริงๆนะวาไม่ได้เอาไป สาบานได้เลย วาแค่ไปเอาพัสดุให้หยกเขาเฉยๆ
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงหยกเขาก็ต้องเอาพัสดุมาคืนเราแล้วสิ หรือว่า หยกนะหยก
คือว่าหยก
แค่ขโมยอย่างเดียวไม่พอนะ เธอยังมาโยนความผิดให้ฉันอีก
ใช่ ทำแบบนี้มันไม่น่าให้อภัยเลยนะหยก
พี่ไม่คิดเลยนะว่าแกจะเป็นคนแบบนี้ ว่าเขาคอยช่วยเหลือแกมาโดยตลอดแท้ๆแกก็ยังทำกับเขาได้
หนูขอโทษนะพี่หมู ว่า ฉันขอโทษนะ ตอนนั้นหยกไม่ได้คิดให้ดีก่อน อย่าเอาเรื่องหยกเลยนะหยกผิดไปแล้วจริงๆ
พวกฉันให้อภัยเธอก็ได้ แต่เธอต้องชดใช้ค่าของที่เธอเอาไป ค่าของที่เธอเอาไปทั้งหมดคืนให้ครบทุกคน
ทั้งหมดเลยเหรอ แต่มันเยอะมากเลยนะพี่หมู หนูจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายคืนน่ะ
เธอทำผิด เธอก็ต้องยอมรับผิดสิ ไม่งั้น ฉันจะรวบรวมหลักฐานแล้วเอาไปแจ้งความ
แจ้งความ ไม่ อย่าแจ้งความเลยนะ เดี๋ยวฉันจะหาเงินทั้งหมดมาคืนให้
แล้วต่อไปนี้ เธอก็ไม่ต้องมายุ่งกับพวกฉันแล้วนะ เพราะฉันไม่อยากถูกใส่ร้ายว่าเป็นขโมยอีก
โถ่เอ้ยไม่น่าเลยเราเสียทั้งเงินเสียทั้งเพื่อน รู้อย่างนี้ไม่ทำตั้งแต่แรกแล้ว
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลายเพราะน้ำลายของเธอให้ชีวิตเธอแหลกเหลวอย่าได้เจอสุขใจที่เธอเคย